สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเพชรจะมาทำคลิป ทดลองปลูกผักสวนครัวค่ะ
ปลูกในไหนลูก
ในกระถางค่ะ
เหรอแล้วเรามีกระถางหรือยังอ่ะ
ยางค่ะแล้วก็ยังไม่มีอุปกรณ์ด้วย
แล้วปลูกผักอะไรอ่ะสวนครัวหนูอ่ะ
ก็จะมี
หนูจะปลูกอะไรบ้างคะวันนี้
วันนี้จะมาปลูกกวางตุ้งกับคะน้าค่ะ
อ่าหันมาดิไหนกวางตุ้งคะน้า
อันไหนคือกวางตุ้ง ไหนคือผักกวางตุ้งคะ
อันนี้ค่ะกวางตุ้งและอันนี้
อ่ายื่นมา อ่ะจับช้าๆดิจับช้าๆดิเอากวางตุ้งมาก่อนใช่กวางตุ้งเปล่า
คะน้า อันนี้นะคะกวางตุ้งนะคะ
อ่าใช่ดอกสีเหลืองๆอ่า
แต่นี่ คะน้าค่ะ
แล้วเราจะปลูกในกระถางใช่ไหม
ค่ะแต่ตอนนี้เรายังไม่มีกระถางเลยค่ะ
โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปซื้อกระถางกัน
แล้ว แล้วจะถ่ายอีกทีตอนที่เราจะไปถ่ายกระถาง จะไปเอากระถางแล้ว
เออเดี๋ยวพ่อจะไปซื้อกระถางมาเตรียม
แล้ว ในตอนที่จะไปซื้อกระถาง
อ่าเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลย
ก็ น้องเพชรก็ไปซื้ออุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้ว แต่ก็มีเพื่อนมาช่วยคนหนึ่งชื่อว่านางมานา มาช่วยน้องเพลงปลูกผักในวันนี้ค่ะ
อ่าน้องมะนาวขอเสียงหน่อยสวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะเพื่อนๆอ่าแล้วหนูไปซื้ออะไรมามั่งไหนแนะนำอุปกรณ์ซิมีมีอะไรมั่ง
มีอันเนี้ยมันจะเป็นแบบซ้ำเอาไว้ ขุดๆแล้วมันก็จะมีฐานคืออุปกรณ์ของน้องเพลงค่ะแล้วจะเป็นอุปกรณ์ของน้องมะนาวก็จะเป็นแบบช้อนเอาไว้ตัก
อืม อืมอืม
เอาไปให้เอาเมล็ดผักไปใส่แล้วก็มีกระถางค่ะสี่อันเราจะแบ่งเป็นคนละสองส่วนค่ะ
อ๋อแบ่งกันคนละสองอันใช่ไหมลูกแล้วหนูซื้อผักอะไรมาเพิ่มไหม ไหนมีผักอะไรมาเพิ่มเอาแม่ช่วยอ่านให้ฟังหน่อย
อ่าอันนี้เรียกว่าอะไรผักอะไร ผักชี
อ่าผักชี
อันนี้
นะคะ ผักกาด
ผักกาดขาวแล้วก็อันนี้อะไร
แล้วก็ เป็นดอกไม้ค่ะ
อะไร
โอ้วันนี้เราจะปลูก
ดอกดาวเรือง
วันนี้เราจะปลูกดอกไม้ด้วยใช่ไหมลูกอ่าแล้วมีอุปกรณ์อะไรอีก
เลือก
อุปกรณ์อะไรอีก
มีอะไรอีกอันอันนี้เราต้องทำอะไร
มีอะไรอีกที่เราจะต้องใช้ปลูกผัก
แล้ววันนี้ไป
อ่า อ่า
อันนี้เขาเรียกอะไรลูก
กากมะพร้าวค่ะเขาเรียกว่ากาก
กาบมะพร้าวเอาไว้รองพื้นกระถางใช่ไหมคะอืม
และนี่ก็จะเป็นดินดำเราเอามาเทใส่นี่เรียบร้อย
อืม
อืม
อืมแล้วเราก็มีบัวรดน้ำ
แล้วก็ต้องมีอะไร
บัวรดน้ำสองอัน
อืม
อืม อ่าพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมไหมยัง
ค่ะ
อันดับแรก
แม่จะเบ่ง อันดับแรกใส่กากมะพร้าว
อ่าขั้นตอนแรกทำยังไง
นั่งรอก่อนแม่
อ่าขั้นตอนแรก
จะแม่มามันจะช่วยเรากากมะพร้าว
อืม
อ่าน้องเฮลวางก่อนลูก
เดี๋ยวให้แม่ช่วยนะลูก
อ่าอ่ะพี่เพลงก่อนพี่เพลงตักใส่เลย
ให้เต็มไม่ต้องเต็มใช่ไหม
อ่าใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนเรื่อยๆก่อน
ใส่เยอะๆเลย
นี่ก็เป็นกาบมะพร้าวสับนะครับเราก็จะทำการรองพื้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับก่อน
คนละกระถางก่อน
ดูซิว่าฝีมือใครจะดีกว่ากัน
อันนี้เป็นเชฟทำอาหารสองคน
<laughs>
เอาว่าอะไรเยอะมันทำอาหารที่สองอันนะคะอยู่ในกระเป๋าเรา ว้าย
อ่ะ ตักเลยของใครของมันมะนาวตักพี่เพลงตักเลยค่ะ
เองก็ได้ ตักของตัวเองไม่ได้ว่า
นู่นใช้อันนี้ใช้อันนี้ลูก
ใช้นี้สิใช้สีเหลืองอ่ะมะนาวก็ตัก
อ่าโอเคตอนนี้
นี้เราก็
เตรียมดินเรียบร้อยหรือยังลูก
เรียบร้อยแล้วแต่เราจะปรุง
อ่าขั้นต่อไป ขั้นต่อไป
ต่อไปน้องเพลงทำอะไร
ใส่เมล็ดพันธุ์
อ่า
อ่าน้องเพลงจะ
อาจจะใส่ทีละคน
น้องเพลงจะปลูกอะไรเดี๋ยวน้องเพลงจะปลูกอะไรโชว์ให้เพื่อนๆดู
น้องเพลงปลูกอะไร
คะน้าค่ะ
ก่อน โชว์ให้เพื่อนๆดูก่อนอ่าน้องเพลงจะปลูกคะน้านะมะนาวจะปลูกอะไรปักกวางตุ้งใช่ไหม
คะน้า
อ่าโอเคอ้าว
อ่า เดี๋ยวทีละคนเนาะ
อ่าทีละคนทำทีละคนมะนาวรอก่อนนะ
เดี๋ยวพี่เพลง
อ่าเดี๋ยวให้คุณแม่ช่วย
คุณแม่ช่วย
อืม
ต้องให้ช่วยทีละคน ที่จริงอ่ะที่จริงต้องให้ช่วยทีละคนค่ะ
อือ ไอชิงอ้าว มา
ทำเอง
ค่ะ
ต้องต้องโรยไหมแม่ โรยแล้วก็ปาดดินสักหน่อยหนึ่งใช่ไหม
ไม่ใช่
ก็ขุดทีละเม็ดไงทีละเม็ดนั่นแหละทีละเม็ด ก็โรยอ่ะเพลงเพลงทำเป็นรูๆก่อน
นี่นี่ลูก
เพลงก็จะทำเป็นรูๆ
อย่างนี้เลยนี่
อืม นี่ มา
อ้าวทำไม
โอเคทำอย่างนี้แหละอ่ะแล้วเพลงก็หวาน
ไม่หนู มันจะ
อ่าแล้ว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 แต่อาลองดู
แล้วแต่หนู ทำแบบไหน
ดูซิว่ามันจะขึ้นยังไง
อืมอ่ะ
เราจะ เรายังไม่ต้องฝึกเพราะว่าจะให้แม่
อ่าเดี๋ยวให้แม่ช่วยอ่าเดี๋ยวให้แม่ช่วย ไม่ต้องลึกเกินนะลูกลึกเกินเดี๋ยวมันงอกไม่ไหว
ทำอย่างพ่อเมื่อกี้ดีกว่าแล้วเราก็เกลี่ยทีเดียว ทีละเม็ดนะ
ลึกไปหรือเปล่า
ลึกไปเปล่า ไม่ลึกหรอกเพลง
เราไม่เห็นเมล็ดมันอ่ะ
ไม่เห็นหรอกลูก
ไม่เห็นหรอกอ้าวมา ห่างกันไปหรือเปล่า
ไม่เป็น
ปลูกเองมาแม่ทำให้ดีกว่า
อ่ะเป็นคอยยอดอ่ะ
เพลงหยอดทีละเม็ดทำอย่างที่แม่บอกเลย
เมล็ดมัน
อืม ไปเลยไม่เป็นไร หนูหย่อนตามร่องไปเลยเรียงไปเลย
ไม่เป็นไรให้มันขึ้นเบียดเบียดกันก็ได้ลูก
อืม หย่อนไปเลย
ไม่รู้ว่าเมล็ดมันเป็นยังไงอ่ะเพราะหนูไม่เคยเห็นเมล็ดสีดำ
ก็หนูก็ดูสิเนี่ย หนูก็โรยเลย
อ๋อเนี่ยหนูหยิบมาหลายๆเม็ด
อ่ะแม่ช่วยแม่เทใส่มือ
ใช่แล้วก็โรย
แล้วก็
เอออย่างนั้นก็ได้ลูกโปรยต่ำๆโปรยต่ำๆ
เอออย่างนั้นก็ได้อ่ะโรยไปเลย โรยไปเลย อืม
อืมโปรยทั่วๆนะโปรยต่ำๆเยอะไปนะ
ตรงนี้มันเยอะไป
ก็ใช่ไงหนูก็เกลี่ยๆมาด้านนี้หน่อย
หนูก็ เออ
เออเกลี่ยมาด้านนี้
อ่ะโรยมา โรยมาอีก
แม่คอยดู balance ด้วย ให้ balance กัน
พยายาม
ก็เขาก็โรยแต่ด้านนู้น <laughs> ก็โรยด้านนี้มั้งสิลูก
หนูโรยตรงนี้สิเนี่ยด้านนี้ยังไม่ได้โรยเลย
เออ หนูโรย โรยหนาด้านเดียวมันก็ขึ้นด้านเดียวนะลูก
อืมพอยัง
สี่ใช่ใส่มือ ไม่แค่ใส่มือให้หนูสิ
อืม
โอ้เยอะไปแล้วเพราะว่า เพราะว่าเยอะไปนะ
อ่าพอ
เยอะไปเอาเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยดินกบๆหน่อย
เอาอีกอ่ะเอาอีก
เอาบัวรดน้ำพอแล้วค่ะบัวรดน้ำก่อน
เดี๋ยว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 ย้ายไปรถตรงนู้น รถตรงนี้เดี๋ยวพ่อกวาดไม่ได้
ไม่ก็ใส่ดินเพิ่ม
รดหน่อยเดียวก็เอา
ใส่ดินเพิ่ม ที่จริงต้องใส่ดินน้อยๆ
ไม่หรอกเราไม่ต้องใส่ดินเพิ่มแล้วเพราะว่ามันเป็นเม็ดแล้วก็ ก็เกลี่ยๆมานิดนึง เกลี่ยๆมานิดนึง โรยมันนิดนึง โอเค อ่า เดี๋ยวแบบเอาบัวรดน้ำมาค่ะแม่ยกไปให้
เอาละเอาละ
อ้าวตาเธอ
อ่าต่อไปก็เดี๋ยวมาช่วยน้องมะนาวปลูกนะครับ ของน้องมะนาวก็จะเป็นผักกวางตุ้ง
เก็บไว้เสือไปเลย
อ่าน้องเพลงเกลี่ยดินให้เรียบๆเสมอกันก่อนลูก
อ้าว
เกลี่ยดินในถังให้เรียบๆเสมอกันก่อนอ่ะมะนาวช่วยเกลี่ย
ให้มะนาวเกลี่ยดินก่อน
อ่ะช่วยกันเกลี่ยมือเลยลูกมือเลยมือเลยเออเกลี่ยให้เรียบเรียบปาดให้เรียบเรียบสิ
มือเลยนะ
เวลารดน้ำจะได้สวยๆ
ไม่ชอบปลูกต้นไม้ไม่น่า
อ่ายังไม่ต้องกดแน่นหรอกลูกยังไม่ต้องกดแน่น
อ่าแล้วเพลงก็เอาที่ตัวนั้นอะขูดเหมือนแม่แม่ขูดเมื่อกี้ค่ะ
เอามา เอาขูดให้เป็นร่องนะ
อืมขูดที่เป็นร่องก่อน อืม
เออ อ่าลองดูอ่ะลูก อ่า
อืมไม่เป็นไร
อ่า
อ่ามา
จะเป็นแบบนี้
กระบะนี้เป็นอะไรลูกรู้จักชื่อผักหรือยัง
ผักอะไรเมื่อกี้ผักอะไรผักกวางอะไร
ฟางเออ
อ่ากวางตุ้ง
อ่าโรยเลยช่วยกันโรย
โรยทั่วๆนะจ๊ะ
เองก็โรยฝั่งนู้นนิดนึง
งั้นเราจะตีเส้นแบ่งกลางแต่จะโรยฝั่งนี้โรยฝั่งนี้
อ่า อืม
ก็ช่วยกันโรยนั่นแหละ
อืมพอแล้วค่ะ พอแล้วพอแล้วมั้ง เดี๋ยวผักมันจะเบียดกันโรยฝั่งนู้นเองโรยฝั่งนู้น
อืม
พอแล้วมั้ง
อ่าแล้วพอว่าพอแล้วแหละ
อ่ะ
มันวิ่งหน่อยมัน
เก็บเมล็ดไว้นะเผื่อ
อืม
เราจะปลูกอีกกระบะหนึ่งนะ
อืม โอเค
อ้าวปัดปาดดินให้เรียบ
กินเรียบร้อยอ่าเพลง
ๆอ่ะแม่ช่วยหน่อย
ไม่อันนี้ดีกว่า
ต้องอันนี้ลูกมันเล็กกว่า เอามาดิ ไม่
อ้าวมันจะเป็นแบบเนี้ย
นี่ก็ ตลก
อ่ายังลูกเรียบร้อยยัง
มองเห็นนิดนึง
อ่าโอเค
โอเคยังอ่ะไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะยกไปรดน้ำกันก่อน
แต่ยังไม่อยากกดยังอ่ะ อันนี้ก็
ตอนนี้เราก็
ใส่
ปลูกเสร็จแล้วเราก็เป็นถึงขั้นตอนการรดน้ำ อืม อ่ะรดน้ำเลยลูก
เราจะรดน้ำ
เดี๋ยวให้แม่ช่วย
อ่า
ทีละ
เป็นไง
อ่ะ
ชุ่มยัง อ่าโอเค้
ชุ่มแล ว
งั้นเดี๋ยวต่อจากนี้ก็
เดี๋ยวเรามา
ก็มารอดู
เราดู
รอดูว่ามันจะงอกไหม มันจะเป็นผักให้เรามากินได้ไหม เพลงก็ต้องคอยรดน้ำนะ
เอาไปทำไข่เจียวได้ไหม
ได้หมดเลยลูก กินกับผัก กินกับไข่ไง
อ่า
อ่าโอเค
บ๊ายบายก่อน
อ่าบ๊ายบายก่อนนะลูกแล้วก็เดี๋ยว
บ๊ายบายเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึง
อ่า เดี๋ยวพ่อจะอัปเดตให้อีกทีนึง ถ้ามันงอกมาแล้ว หรือว่ามันโตแล้วนะ น้องเพลงก็คงคอยรดน้ำให้มันด้วยนะลูก
อ่า
อ่าโอเค
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนก่อนอย่าลืม
อ่าบ๊ายบาย ลาเพื่อนๆไปก่อน
อย่าลืมอะไรคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ
ช่องอะไรเอ่ย
ตั้งเพลงสตาร์ค่ะลากินนะคะตาไปกันนะคะ
ช่องเพลงเพลิน story